รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น สำหรับภาคใต้มีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางตอนล่างของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากมีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งออกอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร และเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกายี่สิบห้านาที ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สามสิบเก้า เซนติเมตร และเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
หนึ่งนาทีกับกปท
การที่รถบรรทุกเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง สร้างความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก โดยหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุคือ รถบรรทุกได้ทำการดัดแปลงตัวรถไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือต่อเติมดัดแปลงตัวรถให้บรรทุกสินค้าได้จำนวนครั้งละมากๆ ทำให้บดบังทัศนวิสัย และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนอื่นๆ กรมการขนส่งทางบก กำชับผู้ประกอบการและพนักงานขับรถ ห้ามทำการแก้ไขเพิ่มเติม หรือดัดแปลงสภาพรถ หรืออุปกรณ์ส่วนควบของรถให้ผิดไปจากที่กฎกระทรวงได้กำหนดไว้ เช่น ต่อเติมตัวถังกระบะบรรทุกให้มีขนาดความกว้าง ยาว สูง เกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ติดตั้งแผ่นยางบังโคลนยื่นล้ำเกินออกนอกตัวรถ หรือติดตั้งโคมไฟสปอตไลท์ หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาทค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม
รู้รักภาษาไทย โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และกรมประชาสัมพันธ์
วันนี้เสนอคำว่าภาษาคอมพิวเตอร์ตอนที่สอง ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นภาษาที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้เขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ต้องการ ภาษาคอมพิวเตอร์เหมือนภาษามนุษย์ ที่มีหน่วยศัพท์และไวยากรณ์ตามที่กำหนดในภาษานั้น เมื่อนำมาประกอบกันเป็นคำสั่งหนึ่ง มีเพียงความหมายเดียว ภาษาคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นภาษาใด จะถูกแปลงเป็นภาษาเครื่องที่ประกอบด้วยเลขศูนย์และหนึ่งสำหรับสั่งงานหน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น
ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทย สอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ เอส ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอตอนข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างเป็นธัญพืชสำคัญอันดับรองจากข้าวสาลี ข้าวเจ้า และข้าวโพด แพร่หลายอยู่ทั่วไปทั้งในเขตร้อน เขตกึ่งร้อน และเขตอบอุ่นของโลก มีประโยชน์หลากหลาย และเป็นอาหารของมนุษย์และสัตว์ เมล็ดข้าวฟ่างสามารถนำไปบริโภคโดยตรง ลำต้นและใบใช้เป็นอาหารสัตว์ และยังสามารถนำไปเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์บางชนิดได้ด้วย ข้าวฟ่างทนแล้งปลูกง่าย เจริญเติบโตได้ในดินหลายประเภท ยกเว้นดินทรายจัด ดินที่มีน้ำขัง และดินที่เป็นกรดและด่างจัด ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube ไลน์ และ Instagram แอท สารานุกรมไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สำหรับช่วงที่สองติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงถึงมาตรการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยบนโครงข่ายทางหลวงรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
การปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมโดยสติปัญญาความสามารถและใจที่สุจริตเป็นธรรม พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กนิกาแก้วใสบรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและอานนท์นันตสุคนอ่าน
Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า กลับมา
สถิตใน ดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ ทหารกองประจำการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ และนักเรียนทหารกองทัพเรือ
ยามแสงจันทร์ลาลับฟ้า แต่น้ำตาแห่งแผ่นดินไหล เสียงสวดภาวนาทั่วลานโรงเรียน รำลึกพระเมตตาไม่สิ้นสุดกา
น้องไอซ์สวัสดีจ้า
As
คุณอะไรเนี่ยคุณ สวัสดีนะครับมาขับรถมาได้ทักทายกันเลย
tears of the land begin to
โอ้โหติดยาวเลยทีนี้
prayers arise
คุณรัชนานนท์อินคำ สวัสดีนะครับ
remembering your grace divine.
สวัสดีสองท่านเด้อ ไม่ได้ขับรถไม่ได้ทักทายใครเลยสวัสดีนะครับ
สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือขอร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระฤทัยและพระวรกาย ประสบคุณประชาราษฎร์
โอ้ ยเนาะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมหากรุณาธิคุณสถิตอยู่ในใจตราบสิ้นนิรันดร์ ด้านการสังคมสงเคราะห์ ทั้งนั้นเพราะความทุกข์ยากของเหล่าพสกนิกรเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง พระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชน ด้านการแพทย์ สาธารณสุข และสังคมสงเคราะห์
ติดแงกติดแงกติดแงก
ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ด้วยตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำภารกิจด้านอื่นๆต่อไปได้ นอกจากปวงชนชาวไทยแล้ว น้ำพระราชฤทัยในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังแผ่ไพศาลถึงผู้อพยพลี้ภัยจำนวนมาก ดังเหตุการณ์บ้านเขาล้านจังหวัดตราด ทรงนึกถึงผู้ลี้ภัยต่างๆชาวกัมพูชาทรงนำอาหารยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มไปพระราชทานด้วยพระองค์เอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยไปให้ความร่วมมือกับสภากาชาดสากลในการช่วยเหลือผู้อพยพและพระราชทานทุน
ทำไมมันติดจังวันนี้
เข้าไปมอบหน้าที่ให้แก่ผู้อพยพ กิจกรรมต่างๆด้าน
ทำไมมันติดจังวันนี
การของสภากาชา
้
ดทรงจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยช่วยเหลือทหารพลเรือนและอาสารับใช้ชาติผ่านเวทีการพัฒนาอาชีพให้ช่วยเหลือตัวเองและมีรายได้เลี้ยงครอบครัวผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากมูลนิธิสายใจไทยเป็นที่รู้จักและนิยมของคนไทยมาก ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นผลของการสำคัญที่ได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการ และสภาชาติไทย ประชาชนจาก
ขอถวายความอาลัย อย่างสุดซึ้ง แด่สมเด็จพระราชา ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหา
ไปอยู่เฮ้ย
กรุณา
ไปได้อยู่เฮ้ย เออ เออไปทางซ้ายละสิเว้ย ซ้ายมีเขาเขาไม่ออกไปนะอ๋อ ตายตาย ทำไมมันชอบเข้ามาแต่เลนขวากันวะ ซ้ายสุดไปได้แต่ก็ไม่ไปเนาะ แล้วก็ตกเอาเข้ามาก็ได้ เออเออ ขอบคุณน้องไอซ์นะคะสวัสดีนะคะแค่นี้นะคะถึงที่ทำงานนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า